สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีครับ วันนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เดินทางมาที่สำนักการระบายน้ำเพื่อประชุมติดตามงานด้านนโยบาย ของการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ตามผมไปชมกันเลยครับ
เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2556 หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เป็นประธานประชุมติดตามงานตามนโยบาย ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร รวมถึงแผนงานและโครงการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมระยะ 4 ปี ณ ห้องประชุมศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมชั้น 6 สำนักการระบายน้ำ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์น้ำฝนในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ โดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร และผู้บริหารสำนักการระบายน้ำเข้าร่วมประชุม ในการประชุมครั้งนี้ นายอดิศักดิ์ ขันตี ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำ ได้รายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับการขุดลอกคูคลอง ซึ่งดำเนินการไปแล้ว 1,089 กิโลเมตร หรือร้อยละ 76 การลอกท่อระบายน้ำดำเนินการไปแล้ว 2,785 กิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 71 สำหรับโครงการก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์เพิ่มเติมจำนวน 6 อุโมงค์ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี นอกจากนี้ยังมีโครงการ 4 คลองด่วนเร่งระบายน้ำ ได้แก่ คลองด่วนรามอินทรา คลองด่วนประดิษฐ์มนูธรรม คลองด่วนรัชดาภิเษก และคลองด่วนพญาราชมนตรี ซึ่งจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2558 เป็นต้นไป
โครงการใหญ่ๆที่ได้ มีแผนอยู่แล้วหรือได้เริ่มดำเนินการแล้วก็มีความคืบหน้าตามลำดับนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่จะก่อสร้างอุโมงค์ยักษ์เพิ่มเติมอีก 6 อุโมงค์ แล้วก็โครงการที่จะ เป็นโครงการแนวคิดใหม่นะครับ คือการสร้างคลองด่วน เปิดทางน้ำไหล ให้ สามารถใช้ระบบคูคลองที่มีอยู่เนี่ยนะครับ สามารถระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ เรามีโครงการ คลองด่วนอยู่ 4 โครงการด้วยกันนะครับ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแลใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป